ยุคตาบีอีนตาบีตาบีอีนยุคมัซฮับ พี่น้องเข้าใจว่าอิหม่ามฮานาฟีมาลิกีชาฟีอีฮัมบาลีรู้หะดีษของนบีทุกบททุกเรื่องเท่ากันหรือ เท่ากันไหม คิดว่าอิหม่ามทั้งสี่เนี่ย รู้หะดีษของนบีหมดเลย เท่ากันหมดเลยไม่ใช่ เรารู้ได้ยังไงอ่ะเรารู้ว่าบรรดาอาอิมมะเหล่านี้มีต้นทุนความรู้ในด้านหะดีษก็จากตำรับตำราของพวกท่านที่ได้บันทึกไว้ อิหม่ามฮานาฟีมีมุสนัดอบีฮานีฟะ อิหม่ามชาฟีอีมีมุสนัดอิหม่ามชาฟีอี อิหม่ามมาลิกมีมุวัตตะของอิหม่ามมาลิกนี่คือชื่อตำราบันทึกหะดีษอิหม่ามอามัดมีมุสนัดอิหม่ามอามัด ตำราบันทึกหะดีษของแต่ละอิหม่าม ไม่เท่ากันจำนวนน่ะไม่เท่ากันนอกจากจำนวนไม่เท่ากันสถานะของหะดีษที่ถูกบันทึกในตำราเหล่านี้ก็มีทั้งดออีฟมีทั้งซอฮีฮ์ก็ต้องถูกคัดกรอง เพราะงั้น คำวินิจฉัยของอะอิมมะห์ทั้งสี่ อุลามะทั้งสี่มัซฮับทั้งสี่ บางคนบอกว่าได้บางคนว่าไม่ได้เพราะอะไรเพราะบางคนไม่รู้ บางคนไม่รู้ว่าหะดีษว่านบีว่าอย่างนี้บางคนรู้บางคนไม่รู้ระดับซอฮาบะห์ก็รู้หะดีษไม่เท่ากันแต่เขากระจายความรู้ในระดับมัซฮับก็อย่าไปเข้าใจว่าเฮ้ยเขารู้เท่ากัน ถ้าบอกว่าเขารู้เท่ากันเลยอีกคนนึงเอาอีกคนนึงไม่เอานี่จะฮุกกลมยังไงอะ ที่เขาไม่เอาเพราะเขาไม่รู้ เขาไม่รู้นะเขาก็เลยฟัตวาไปตามตัวบทหลักฐานข้อมูลที่เขามี ใช่ไหมล่ะ บอกมันเนี่ยเหมือนผมต้องบอกว่าเหมือนอย่างเราในอดีตเนี่ย ทั้งชีริกทั้งบิดอะห์เนี่ยเราเปรอะไปหมดเลยเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่ามีตัวบทหลักฐานห้ามเราไม่รู้ตัวบท แต่ปัจจุบันรู้ไหมเอารู้แล้วทำไมไม่เอานี่คืออีกกรณีหนึ่งถ้ารู้แล้วไม่เอาปฏิเสธนั่นตกมุรตัดกาเฟร หรืออีกประการหนึ่งก็คือไม่เชื่อว่านบีพูด มีคนมาบอกให้ฟังว่านบีว่าอย่างเงี้ย ไม่เชื่อว่านบีพูดอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่เชื่อนบีนะไม่เชื่อคนบอกว่าไอ้คนที่บอกนี่มันดูว่าเอ๊ะเพราะงั้นในสายรายงานของหะดีษจึงมีการตรวจสอบบุคคลที่รายงานคนที่เชื่อถือได้หรือคนที่ไม่น่าเชื่อถือคนที่ซิกอหรือไม่ซิกอเขาก็พิจารณา แต่ ถ้าสภาวะปกติโดยทั่วไปมุสลิมต้องน้อมนำเอา กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของนบี พร้อมความเข้าใจของซอฮาบะห์มายึดถือปฏิบัติให้ได้มากที่สุด เอ้าพอซอฮาบะห์ของนบี ซอฮาบะห์ของนบีเนี่ยเกิดความเข้าใจไม่ตรงกันนี่เขาเรียกว่าคีลาฟในระดับซอฮาบะห์มีไหมมีบางเรื่องไม่เยอะ ตอนนี้ในกรณีคีลาฟในระดับซอฮาบะห์เอาแหละ เราไม่ชี้ว่าซอฮาบะห์คนนั้นผิดซอฮาบะห์คนนี้ถูกขอดุอาให้เหล่าซอฮาบะห์ มั่นใจว่าโอ้อันนี้ตัวบทหลักฐาน ชัดเจนเอาตรงนั้น ตอนนี้ในระดับรองลงมาระดับรองมา ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเราเนี่ย ให้พี่น้องพิจารณาอย่างนี้นะผมพยายามที่จะชี้ประเด็นให้พี่น้องได้เห็น แยกปัญหาให้เป็น ผมพูดแหมพูดไม่รู้กี่รอบหลายรอบ แล้วพอผมพูดแรกๆเลยก็มีบางคนบอกเอ้ยอาจารย์ฟาริดตั้งกฎเกณฑ์ของศาสนาขึ้นเองอาจารย์ฟาริดวางกฎเกณฑ์ของ พอไม่รู้แล้วไปโยนเผือกร้อนมาให้เราแล้วนะพอไม่รู้แล้วฮุกกลมใช่ไหม เราบอกปัญหาแต่ละปัญหาน่ะ บางปัญหาน่ะมันถูกทั้งคู่ และบางปัญหามันถูกอย่างเดียว นี่คือหลักเกณฑ์หลักการทางวิชาการถ้าผมจะใช้ภาษาเดี๋ยวพี่น้องจะมึนบางปัญหาน่ะถูกทั้งคู่เขาเรียกว่าปัญหาชนิดตานาวะ บางปัญหาน่ะมันถูกอย่างเดียวอันหนึ่งถูกอันหนึ่งผิดเขาเรียกว่าปัญหาชนิดตะดอด ทำไมเราต้องรู้อ่ะ เพราะเราต้องรู้นี่เพราะเราจะได้วางท่าทีได้ถูกต้อง ใช่ไหม เราจะได้วางท่าทีได้ถูกต้องปัญหาที่มันถูกทั้งคู่ เราจะไปฟันธงว่าเฮ้ยไม่ซ้อเว้ยใช่ไม่ได้ว่าเฮ้ยมันผิดเว้ย นี่มันเป็นปัญหาที่ศาสนาให้เลือกปฏิบัติเอายกตัวอย่างเช่นยังไง ยกตัวอย่าง อย่างเช่นเชคอาลีพูดถึงเรื่องลักษณะวิธีการตักบีร ในหะดีษที่ซอฮีฮ์ ทั้งซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิม รายงานถึงอริยาบถการตักบีรในละหมาดของท่านนบี ฮัตตามังกีบัยฮีนี่ต้นที่หนึ่งจนกระทั่งถึงบ่า ฮัตตาฟูรูอาอูซุไนฮีขนานกับใบหู ปัญหาว่าเอายังไงอ่ะ ถ้าเอาบ่าไม่ได้หู ถ้าเอาหูมันเลยบ่าเอาไงเอาต้นไหน ถามว่าทั้งสองต้นนี่ซอเฮียทั้งคู่ไหมเฮียทั้งคู่ ในเฮียบุคอรีและมุสลิม อ้าวแล้วเอายังไงอ่ะ เพราะงั้นในกรณีอย่างเงี้ยใครจะยกถึงบ่าซอ ตามตัวบทใครจะยกขนานกับใบหูซอตามตัวบท นักหะดีษเขาเอาหะดีษทั้งสองเนี่ยมาประสานกัน ก็คือระหว่างหูกับบ่านี่แหละคือตำแหน่งของการยกมือไม่ต้องไปทำกันชนนะพอยกปุ๊บชนเป๊ะพอดีทุกครั้งนะไม่ต้องไปทำการชนยกโดยเนี้ยระหว่างบ่ากับหูซอทั้งคู่ปัญหาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าให้เลือกปฏิบัติจะเอาอย่างนี้ จะเอาบ่าจะเอาหูหรือระหว่างบ่ากับหูเชิญ แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาเอาเป็นเอาตายกันในเรื่องอย่างนี้ไอ้คนที่เอาบ่าบอกหูไม่ซ้อเฮ้ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยหรือไอ้คน แต่ไอ้ยกท่าทางแปลกๆไปจากนี้อาจารย์ เราเห็นบ้านเราเหมือนกันนะไม่รู้มันเอาตัวบทที่ไหนมายันกันน่ะ นี่ บางคนไปยกเหมือนนี่เลย ในมันมีบางสาย แกว่งนะแกว่งกว่าจะยกได้นี่แกว่งซ้อมก่อนให้มันเข้าก่อนพอมันเข้าดีแล้วนี่เอา อ่านฟาติฮะไปเกือบจบต้นเอาลงเอาใหม่เอามา โอ้มีหลายสูตรเหลือเกินบ้านเรา
สตาร์ทยังไม่ค่อยติดเขาเรียก
สตาร์ทไม่ติดแต่ที่ว่าเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนบีตามตัวบทที่ซอเฮียจะเอาแค่บ่าเชิญหรือเอาแค่หูเชิญหรือจะอ่านดุอาอิฟติตาเอาต้นนะอัลลอฮฺอักบัรกะบีรอเชิญที่มีใครว่าอะไรจะเอาวัจญาตุเชิญที่มีใครว่าอะไรอัลลอฮฺมาบาอิดบัยนีบัยนะคอตายาก็เชิญที่ใครว่าอะไร มันถูกต้องตามตัวบทปัญหาอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าฟาดิลมัฟดูนอันไหนมันดีกว่ากันถูกทั้งคู่ แต่อันไหนมันประเสริฐกว่า เพราะงั้นให้เรารู้จักวิธีอันนี้ปัญหานะ ปัญหาว่าอันไหนดีกว่ากัน ไม่มีใครมาถกเถียงเอาเป็นเอาตายกันนะ ใช่ไหม ไม่มี แต่ปัญหาอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าปัญหาต่อดอดมันถูกอย่างเดียวอันหนึ่งถูกอันหนึ่งผิดปัญหาอย่างเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ต้องชี้ให้ชัดจะเอาอย่างหนึ่งอย่างใดเอาไปจะมาทำก้ำกึ่งไม่ได้ จะมายืนค่อมระหว่างซุนนะห์กับบิดอะห์ไม่ได้ถ้ายืนว่าบิดอะห์มันก็ไม่ใช่ซุนนะห์ถ้ายืนว่าซุนนะห์มันก็ไม่ใช่บิดอะห์จะมายืนค่อมระหว่างถูกกับผิดระหว่างซุนนะห์กับบิดอะห์นี่มันอุลามะใครอ่ะอุลามะสุดไหนอ่ะ ถ้าว่าระหว่างอะไร ตัวบทหลักฐานฟาดิลมัฟดูน ใช่ไหมอันไหนดีกว่ากันเอาแต่ปัญหาชนิดที่ถูกอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกรอญะห์มัรญัว อันไหนถูก อันหนึ่งมันก็ ผิดไม่ใช่รับรองทั้งคู่ เพราะในปัจจุบันเนี่ย มีแนวทาง โลกสวยพวกโลกสวยผมบอกว่าพวกโลกสวยนี่แหละจะทำให้ศาสนามันชิบ หายไปไหน ใช่ไหม โลกสวย ว่าโลกสวยยังไงอ่ะ จะรอมชอม ศาสนามันต้องชัดไม่ใช่ขมุกขมัวอันไหนชัดต้องชัด แต่ที่อันไหนมันชัดอยู่แล้วอะไรอย่างที่ว่าถูกสองอย่างเอาไปอันไหนมันชัดมันต้องเอาให้ชัดไม่ใช่ยืนขมุกขมัว เพราะบางคนนี่ยึดศาสนานี่ซุนนะห์อยู่ซุนนะห์ซุนนะห์อยู่บิดา ก็ได้เว้ยเฮ้ย ไอ้ตกลงมันจะยืนจุดไหนเนี่ย ยอมรับมันทั้งหมดอ่ะเอายังไงก็ได้ เนี่ยคือความหายนะ ศาสนาของเรามันชัดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะงั้นในบางเรื่อง ปัญหาที่มันถูกอย่างเดียวมีอุลามายืนไหมมีทั้งสองเรื่องแหละแต่เราก็ไม่ไปตำหนิ แต่ไม่ใช่ยอมรับทั้งคู่ เอาอันที่มั่นใจว่ามันถูกต้อง มันชัดเจนอย่างนั้นไหมเช็คอะไร